ก็มีเรื่องให้พูดถึงกันอีกแล้วในวงการยูทูบเบอร์เมื่อมันได้มียูทูบเบอร์หนุ่มชาวเกาหลีคนหนึ่งถูกดำเนินคดีหลังจากถูกจับได้ว่ามีการ Blackmail ยูทูบเบอร์สาวสายมุกบางและก็เรียกค่าไถ่มากกว่า 55 ล้านวอนเลยทีเดียวเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไรถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัสว่องไว รีเฟรชสดชื่นกับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย โดยเรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์สาวที่มีนามว่าซือหยาง เธอเป็นยูทูบเบอร์สายทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมุกบางหรือว่าการกินแหลกกินเยอะ แถมเธอนั้นก็มีผู้ติดตามบนช่อง YouTube ของตัวเองมากกว่า 12 ล้านคนด้วยกัน ตัวของซือหยางนั้นถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้กระแสมุกบางกลายเป็นที่นิยมในประเทศเกาหลีใต้ แถมเวลาเธอไปกินตามร้านอาหารต่างๆแล้วเหล่าแฟนคลับของเธอเองก็มักจะตามไปกินร้านนั้นด้วย และด้วยบุคลิกที่น่ารักเป็นกันเอง มันก็เลยทำให้เธอมีแฟนคลับจำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้นจากผลโพลของการนับโคเรีย ชื่อของซือยางก็ติดอันดับหนึ่งในหัวข้อยูทูบเบอร์ที่มีคนชื่นชอบที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ประจำปี 2024 อีกด้วย นี่จึงเป็นการการันตีว่าชื่อชั้นของเธอนั้นถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในประเทศเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าภาพลักษณ์ที่ดูสดใสจะครองใจชาวเกาหลีเอาไว้ได้ แต่ว่าเบื้องหลังชีวิตของเธอนั้นก็มีแต่เรื่อง dark ซ่อนเอาไว้ เพราะว่าเธอมีอดีตเกี่ยวกับการโดนแฟนเก่าใช้ความรุนแรง พร้อมกับมีการบังคับให้ทำงานในสถานบันเทิงผู้ใหญ่อีกด้วย ไม่พอเท่านั้น พอเธอได้เริ่มหันมาทำคอนเทนต์แนวมุกบ้าง แฟนเก่าของเธอเองก็ตั้งตัวเองเป็นเอเจนซี่ของช่องซื้อยาง พร้อมกับมีการเก็บเปอร์เซ็นต์รายได้ แบบเอารัดเอาเปรียบชนิดที่ว่า 70 ต่อ 30 เลยทีเดียว แน่นอนว่าสัญญาที่ได้ไปทำเช่นนี้ มันก็มาจากการที่โดนแฟนเก่าบังคับให้เซ็นนั่นเอง และเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีเบื้องหลังที่เธอไม่ต้องการจะให้ใครรู้นอกจากคนที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าเธอได้มีการฟ้องร้องเรื่องนี้กับแฟนเก่า และมีคดีกันอย่างรุนแรงจนมาทำให้แฟนเก่าของเธอนั้นเลือกจะจบชีวิตของตัวเองเพื่อหนีคดีที่ก่อขึ้นมาทั้งหมด จากนั้นเมื่อเรื่องดังกล่าวผ่านพ้นไป มันก็ทำให้ซือยางได้หันมาทำคอนเทนต์แนวมุกบังได้อย่างเต็มที่ พร้อมกับไม่ต้องกังวลแล้วว่าแฟนเก่าของเธอจะตามมาทำร้าย เธอมีอิสระราวกับนกที่หลุดออกจากกรงเลยก็ว่าได้ แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้ซือยางหายกังวลไปเสียทั้งหมด เรื่องประเด็นการถูกทำร้ายจากแฟนเก่าอาจจะไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่ในสายตาของเธอ แต่เรื่องของการถูกบังคับให้ทำงานในสถานบันเทิงผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ในวัฒนธรรมเกาหลี เพราะว่าในสังคมเกาหลีใต้ ภาพลักษณ์ถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนทั่วไป ไม่ใช่แค่ในวงการบันเทิงหรือโลกออนไลน์เท่านั้น แต่มันยังรวมไปถึงในชีวิตประจำวันของคนธรรมดาด้วย คนเกาหลีเนี่ยให้ความสำคัญกับการแสดงออกภายนอก เช่นหน้าตา เสื้อผ้า การพูดจา และการวางตัวต่อสังคม เพราะพวกเขาเชื่อว่าภาพลักษณ์ที่ดีสามารถเปิดโอกาสให้คนได้รับความนับถือ มีงานที่มั่นคง และมีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมได้ แนวคิดเรื่องภาพลักษณ์ที่ฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมเกาหลีมานาน โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่โลกออนไลน์เข้ามีบทบาทอย่างมาก คนเกาหลีจึงยิ่งระมัดระวังเรื่องของภาพลักษณ์มากขึ้น เพราะทุกอย่างที่โพสต์หรือว่าแชร์อาจถูกตีความหรือจับผิดได้เสมอ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยในอดีตก็สามารถกลับมาส่งผลต่อชื่อเสียงในปัจจุบันได้ หลายคนจึงเลือกจะปิดบังบางเรื่องของตัวเองเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องที่อาจทำให้คนมองว่าไม่เหมาะสม หรือขัดกับภาพลักษณ์ที่ควรจะเป็นในสายตาสังคม หนึ่งในเรื่องถือว่าอ่อนไหวมากในเกาหลีก็คือการเคยทำงานในสถานบันเทิง เช่นบาร์คลับหรือว่าสถานที่ที่เน้นการบริการลูกค้าในเชิงความบันเทิงส่วนตัว ซึ่งถึงแม้ว่างานเหล่านี้จะไม่ผิดกฎหมาย แต่ในสายตาของสังคมกลับถูกมองว่าเป็นงานที่ไม่ดีหรือว่าต่ำต้อย โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นเป็นผู้หญิง ความคิดแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินคนจากอดีตและตำแหน่งทางเพศ ซึ่งฝังรากลึกในวัฒนธรรมเกาหลีมาอย่างยาวนานสำหรับผู้หญิงที่เคยทำงานในสถานบันเทิง การเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะ มักตามมาด้วยการถูกตราหน้า ถูกเหยียดหยาม หรือสูญเสียความน่าเชื่อถือในทันที แม้ว่าพวกเธอจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปมากแค่ไหน แต่คนบางกลุ่มเองก็ยังยึดติดกับอดีตอยู่ดี จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่บางคนจะเลือกเก็บความลับเหล่านี้เอาไว้ แม้จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกังวลตลอดเวลา เพราะพวกเธอกลัวว่าสักวันหนึ่งความจริงจะถูกเปิดเผย และมันจะทำให้ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาพังลงในพริบตา อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ว่าจะถูกเก็บเป็นความลับสำหรับตัวของซือยังมานานแค่ไหน แต่ว่ามันก็มักจะมีพวกใต้เตียงคนดังตามสอดส่องอยู่เสมอ และคนที่ล่วงรู้ถึงความลับในครั้งนี้ ก็คือกูแจยอกยูทูบเบอร์สาย commentary ที่มักจะมุ่งเป้าเล่าเรื่องใต้พรมของดาราเกาหลีใต้ รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังทั้งหลายบนโลกอินเทอร์เน็ต ช่องของกูแจยอกได้รับความสนใจจากผู้ชมจำนวนมาก เพราะเขามักจะเปิดโปงเรื่องราวที่หลายคนไม่กล้าพูด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์การเสแสร้งหรือเรื่องอื้อฉาวของคนดังในเกาหลีใต้ การที่เขากล้าพูดในสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นยูทูบเบอร์ปากแซบที่พูดความจริงอย่างตรงไปตรงมา แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่วิจารณ์เขาว่าพฤติกรรมล้ำเส้น ไม่เคารพสิทธิส่วนตัวของผู้อื่น และจงใจทำลายชื่อเสียงของคนอื่น เพื่อแลกกับยอดวิวและรายได้จากคลิปวิดีโอบน YouTube นอกจากนี้ชาวเกาหลีใต้ก็ยังตั้งชื่อแนวทางการทำคลิปของกูแจยอกว่า Cyber Wrecking หรือการพังชีวิต หรือว่าชื่อเสียงของใครบางคนผ่านโลกอินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่รู้ว่าเรื่องที่กล่าวที่เล่าไปนั้น มันเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหน ขอแค่ให้ตัวเองได้เล่าไปก่อน ได้ยอดวิวและความสนใจก่อนก็เท่านั้น และหลังจากที่แฉชาวบ้านจนมีชื่อเสียงโด่งดังรวมไปถึงการก่อประเด็นดราม่าจนทำให้หลายคนเดือดร้อนมามากมาย คราวนี้เนี่ยกูแจยอกก็ได้ล่วงรู้ความลับของซือยาง จากวิธีการที่เรียกได้เลยว่าสกปรกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการตามหาบุคคลที่เคยทำงานร่วมกันกับเธอในอดีต การเข้าถึงภาพหรือว่าวิดีโอ และรายละเอียดเกี่ยวกับสถานบันเทิงที่เธอเคยอยู่ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งการกระทำเหล่านี้มันคือการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวอย่างชัดเจน เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วพรรคพวกของกูแจยอกก็เริ่มปล่อยข่าวลือ ก่อนจะเริ่มขยับไปถึงขั้นเอ่ยชื่อซือยังโดยตรง จากนั้นผู้คนเหล่านี้จึงเริ่มใช้ข้อมูลที่ไปสืบค้นมากดดันให้เธอยอมรับเรื่องราวบางอย่าง โดยมีการขู่ว่าหากไม่ทำตาม จะปล่อยความลับที่ลึกและรุนแรงยิ่งกว่าเดิมออกมาสู่สาธารณะ พร้อมกับมีการเรียกเงินเป็นจำนวนกว่า 15 ล้านวอนหรือว่า1,300,000 บาทเลยทีเดียว แน่นอนว่ามาถึงจุดนี้มันก็ไม่ใช่แค่การแฉแล้ว แต่มันคือการใช้แรงกดดันเพื่อเรียกค่าไถ่จากซือยาง ซึ่งการกระทำที่น่ารังเกียจแบบนี้ทางทีมงานของซือยางที่ร่วงรู้เรื่องเข้า พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่อยู่นิ่งพร้อมกับจะปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของซือยางอย่างเต็มที่ ทีมกฎหมายได้ตัดสินใจรวบรวมหลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความแชท อีเมลที่ส่งหาซือยาง หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวในช่อง YouTube ของกูแจยอก และก็พรรคพวกก่อนจะนำเรื่องนี้ไปยื่นฟ้องกับเจ้าที่ตำรวจในกรุงโซลเพื่อจะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ โดยในระหว่างการสืบสวนของตำรวจ ข้อเท็จจริงที่ถูกรวบรวมจากหลักฐานต่างๆ ได้นำไปสู่การตั้งข้อหาหลายกระทงที่มีน้ำหนักและเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอาญาของเกาหลีใต้ โดยข้อหาหลักที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งกับทางกูแจยอก และก็พรรคพวกก็คือการข่มขู่และ Blackmail การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลข้อหาหมิ่นประมาทรวมไปถึงเจตนารีดไถเพื่อผลประโยชน์อีกด้วย อย่างไรก็ตามทางด้านของกูแจยอกก็ไม่ได้ยอมรับผลการตัดสินง่ายๆ เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาพร้อมกับยืนยันหัวชนฝาว่าตัวเองนั้นไม่ผิด ไม่เคยเรียกค่าไถ่และไม่เคยส่งข้อความข่มขู่นอกจากนั้นแล้วเขายังกล่าวด้วยว่าทีมกฎหมายของซือยังนั้นมีการใส่ร้ายและโกหกต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่พอเท่านั้นเขายังพยายามเรียกความเห็นใจจากผู้ติดตามของตัวเอง ด้วยการโพสต์ข้อความลงบน community ของช่อง YouTube และก็บอกว่าทุกข้อหาที่ทางซือยังกล่าวมานั้น มันคือเรื่องโกหกทั้งสิ้น และก็ยืนยันอีกครั้งว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่อย่างไรก็ตามในช่องคอมเมนต์ของโพสต์ดังกล่าว ก็เต็มไปด้วยทัวร์จากชาวเกาหลีใต้จากทั่วทุกสารทิศเข้ามาสาปส่งกันอย่างหนักหน่วง และเมื่อเกิดการสอบสวนเบื้องต้นเสร็จตำรวจก็ได้ส่งสำนวนฟ้องต่ออัยการพร้อมกับหลักฐานประกอบ ซึ่งนำไปสู่การพิจารณาคดี และหลังจากการพิจารณาคดีของศาลผลก็ออกมาว่ากูแจยอกถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 3 ปี โดยไม่รอลงอาญาจากการ Blackmail สื่ออย่างยูทูบเบอร์สายมุกบาง ไม่พอเท่านั้นเหล่าพรรคพวกของกูแจยอกก็โดนโทษเช่นเดียวกัน โดยมีโทษจำคุกและปรับเงินสูงสุดถึง 5 ล้านวอน หรือราวๆ 130,000 บาท ทั้งนี้หนึ่งในพรรคพวกของกูแจยอกได้ยอมรับว่าพวกเขาได้เคยรับเงินหลังจากเรียกค่าไถ่ไปจำนวนหลายล้านวอน นี่ก็เลยทำให้การตัดสินยังไม่ถึงที่สิ้นสุด เพราะดูเหมือนว่าทางศาลจะมีการตั้งข้อหาเพิ่มสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และโทษจำคุก 3 ปีก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกสำหรับยูทูบเบอร์ปากแซบจอมแฉคนนี้ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่กูแจยอกโดนฟ้องร้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีประเด็นการฟ้องมาแล้ว โดยมันเกิดขึ้นกับนานะ นักร้องเคป๊อปจากวง After School ที่ได้ทำการฟ้องร้องกูแจยอกในข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ต และเพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถแสดงความเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวที่ Iron Mouse แชร์ต้นสังกัดว่าบิดเงินกว่า 15 ล้านบาท ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ